เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็มีเกมเปิดใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม PC ที่มีชื่อว่า Granado Espada นะครับหรือว่า GE Online นั่นเอง และนี่ก็คือภาพบรรยากาศวันแรกของการเปิดตัวนะครับนี่โอ้โหบอกเลยว่าคนโคตรเยอะท่านผู้ชม ขนาดส่วนหนึ่งเนี่ยออกไปเก็บเลเวลไปทำ quest ที่นอกเมืองกันแล้วนะครับก็ยังเหลือคนในเมืองเกิดเนี่ยอีกเต็มไปหมดเลย และต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่าผมเนี่ยเพิ่งจะสร้างตัวละครมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับนี่เลเวล1ทั้งหมด 3 ตัวเลยท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำภารกิจอะไรทุกอย่างกันเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมาตั้งค่าตัวเกมกันหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยท่านผู้ชมดูซะก่อน ชื่อม่วงๆเต็มหัวไปหมดเลยโอ้โหมองแทบไม่เห็น NPC หรือว่าตัวละครกันเลยทีเดียวนะครับโดยวิธีการเนี่ยก็ง่ายๆนะครับนี่กด ESC ขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปที่ Option เกมเลือกไปที่หัวข้อพื้นฐานอันแรกเลยนะครับนี่แล้วก็ติ๊กไปที่การดูเกียรติยศนะครับติ๊กออกไปเลย และนอกจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดมาที่การแสดงผลนะครับนี่แล้วก็เลือกมาที่ความเร็วมุมกล้องนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเร็วสุดเลยนะ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนมาที่ช้าสุดไปเลยนะครับแบบนี้เสร็จแล้วก็ปิดนะฮะลองหมุนดูซิโอเคท่านผู้ชมกำลังดีแล้วนะครับเพราะไม่งั้นตอนแรกเนี่ยมันหมุนเร็วจัดต่อมาทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการไปรับของฟรีก่อนนั่นเองนะผู้ชม โดยตอนที่มันเป็น close beta เนี่ยเราจะรับของฟรีนะครับก็ได้จาก NPC ตะลุงรถม้าตรงนู้นเลยนะครับหนุนยืนอยู่ตรงนู้นเลยนะผู้ชม หรือว่าเราจะกดที่เจ้ากล่องสมบัติด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Item Cash นะครับนี่แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมัน Open Beta แล้วไงท่านผู้ชม พอกดเข้ามาแบบนี้มันก็ไม่มีแล้วนะครับหรือแม้แต่เราจะมาคุยกับตะลุงนะฮะก็ไม่มีด้วยนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย จัดไปครับผมตะลุง แล้วก็กดไปที่อันแรกนะครับรับ cash item กดโอเคไปนะฮะนี่เขาบอกต้องการไหมก็ต้องการไปดีครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอกดตรวจสอบไปแล้วเนี่ยมันก็มาที่หน้าต่างอันแรกที่ผมพามาดูนั่นแหละ ซึ่งมันก็ไม่ได้มี cash item อะไรเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับเราสามารถที่จะรับของฟรีได้จากหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะผู้ชม ปึ๋งนี่โอ้โหตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ที่เอาไว้รับของฟรีกันแล้วนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราต้องมากดรับที่หน้าเว็บไซต์เองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าลิงก์ของเว็บตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของเว็บไซต์หลักด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดเกมนะฮะรวมไปถึงสมัคร ID แล้วก็เติมเงินได้จากหน้าเว็บตัวนี้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงนะฮะ Facebook Official ของทางตัวเกมเนี่ยผมก็มีด้วยนี่โอ้โหสามารถเข้ามาเช็คกิจกรรมหรือว่าเวลาเขามีแจกของฟรีเนี่ยก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะฮะลิงก์เนี่ยก็อยู่ใต้คลิปอีกแล้วท่านผู้ชมเอาล่ะทีนี้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับของฟรีก่อนก็แล้วกันนะฮะนี่กดรับไปเลยครับผมปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของเขาเลยนะครับนี่อันนี้เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน 3 วันแรกนะครับแล้วก็มีเชิญเพื่อนครบ 5 คนด้วย รวมไปถึงนะครับนี่การเล่นมินิเกมนะครับการกดไลค์เพจ Facebook นะครับแล้วก็โอ้โหมีของเพียบเลยแล้วก็กดรับอันไหนได้กดรับไปให้หมดเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากลับเข้ามาในเกมอีกรอบนึงนะผู้ชม แล้วก็เปิดมาที่เจ้ากล่องสมบัตินะครับแล้วก็เลือกไปที่ รับไอเทม cash นะครับนี่หน้าเมื่อกี้ที่ตอนแรกไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม แต่พอเราไปกดรับที่หน้าเว็บมาแล้วเนี่ยภายในเกมมันก็จะเด้งของขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งต่อมาที่เราต้องทำนะครับก็คือกดรับไอเทมทั้งหมดครับผมไม่เอามาก่อนแล้วก็ดูซิว่าเราเนี่ยได้อะไรแจ่มๆมาบ้างนะครับโดยอันแรกที่เราได้เลยเนี่ยก็คือกล่องสุ่มนะครับเป็นกล่องสุ่มตัวละครเนี่ยแหละจัดเลยก็แล้วกันท่านผู้ชมนี่ double click ไปนะฮะแล้วก็สุ่มดิว่าจะได้ตัวไหนครับผมชืบโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยตัวละครที่ผมได้มาจากการสุ่มเมื่อกี้นะครับก็คือสาวสวยเลเวล100เลยนะฮะโอ้โหบอกเลยอย่างแจ่มซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปสร้างตัวละครกันใหม่ด้วยนะและนอกจากนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยก็ยังมีพวกการ์ด EXP ต่างๆให้กับเราด้วยนะครับนี่เต็มไปหมดเลยโอ้โหเดี๋ยวนะได้ EXP เยอะมากท่านผู้ชมแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือตัวละครลุงแจ็คนั่นเองนะครับโอ้โหมาเริ่มเล่นใหม่แบบนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเราต้องมีลุงแจ็คให้ได้ก่อนเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำ quest ลุงแจ็คกันเนี่ยผมต้องไปเอาตัวละครเลเวล100มาทำ quest ก่อนนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ quest ลุงแจ็คได้ง่ายมากๆเลยนะครับโดยวิธีการออกไปสร้างตัวละครที่ได้มาเมื่อกี้นะครับก็ให้เรากด ESC ขึ้นมานะครับแล้วก็กดกลับไปที่หน้า barrack นี่จัดไปครับผมแล้วพอเรากลับมาที่หน้า barrack ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ให้เรากดสร้างตัวละครได้เลยนะครับนี่แล้วก็เลือกอาชีพตัวละครที่ได้มาใหม่นะครับปึ๋งโอ้โหอย่างแจ่มเลยท่านผู้ชมทีนี้พอเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาเข้าทีมแล้วนะครับนี่กดเชิญน้องเลเวล100นะครับมาเข้าทีมก่อนเลยโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับเอาล่ะทีนี้พอเราได้ตัวละครเข้าทีมมาแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือการไปทำ quest เอาตัวลุงแจ็คเข้าทีมนั่นเองนะผู้ชมโดยในส่วนของ quest เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถไปกดย้อนดูในช่องได้เลยนะฮะทีนี้เนี่ยก็ให้เรานะครับกด Arinate F3 มาแล้วก็กดเลือกไปที่ประตูด้านล่างเมืองได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยระหว่างที่ผมทำ quest ลุงแจ็คอยู่เนี่ยขออนุญาตตัดคลิปตรงส่วนนี้ออกไปเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลากันด้วยและหลังจากที่ได้ลุงแจ็คมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปแนะนำจุดเก็บเวลนะครับว่าสำหรับตัวละครใหม่ๆที่เราได้มาเนี่ยเราจะไปเก็บเวลตรงไหนดีนะครับแต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะว่าจุดเก็บเวลเนี่ยอาจจะหาที่เวลแทบไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าคนเยอะมากนี่ระหว่างทางที่วิ่งมาเนี่ยก็จะเห็นคนเต็มสองข้างทางไปหมดเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้นะฮะหลังจากที่เราทำ quest ลุงแจ็คเสร็จจนได้การ์ดลุงแจ็คมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากลับมาที่เจ้าหน้า barrack ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาตัวละครออก1ตัวโดยผมจะถอดของตัวละครที่จะเอาออกก่อนนะครับนี่ก็คือ Wizard ก่อนเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมบอกก่อนนะฮะว่าลุงแจ็คเนี่ยใช้แทน Scout ได้เลยนะครับเพราะว่าลุงแกมีเสา heal เสา buff ป้องกันด้วยนะแต่ในช่วงเริ่มต้นที่ได้ลุงแกมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายังไม่มี skill อะไรเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องพึ่ง Scout เนี่ยแหละในการช่วย heal ให้กับตัวละครอื่นในทีมนั่นเองนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นเราจะเอา Scout เนี่ยมาใช้งานก่อนพอลุงแจ็คเริ่มมีเสา heal เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนเอา Scout ออกนะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของที่อยู่ในตัว Wizard นะครับก็คือเจ้าตัวคูณตัวนี้เนี่ยออกก่อนเลยนะครับนี่เอาออกไปครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดมาที่หน้าสร้างตัวละครเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็เลือกลุงแจ็คเลยโอ้โห ในที่สุดก็ได้มาแล้ว ซึ่งลุงแจ็คเนี่ยเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่รู้นะฮะผมบอกเลยว่าเขาคือตัวละครที่ฟาร์มแล้วก็เก็บเวลดีที่สุดในเกมเลยนะครับนี่เราก็สร้างมาเลยครับผมชึบเสร็จแล้วก็ดึงลุงแจ็คเข้าทีมมาได้เลยนะฮะแต่ว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธของลุงแจ็คเป็นง้าวอันเบ้อเริ่มเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในการที่เราจะต้องเล่นลุงแจ็คเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอาวุธด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลุงแจ็คต้องถือค้อนอันเล็กๆท่านผู้ชมไปเดี๋ยวพาไปดูในเกมนะครับว่าเราจะไปเอาค้อนลุงแจ็คได้จากไหนนะครับ และวิธีการหาอาวุธของลุงแจ็คเนี่ยก็คือให้เรากลับมาที่เมืองแรกเกิดเลยนะครับแล้วก็เปิดแผนที่ขึ้นมาแบบนี้ท่านผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราวิ่งมาที่ด้านซ้ายมือนะครับนี่กลุ่มที่ NPC ยืนกันเป็นกระจุกแบบนี้เลยท่านผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามองหา NPC ที่เป็นตะลุงอ้วนๆนะครับนี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมกดคุยไปนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยเปิดร้านค้าของตะลุงคนนี้เนี่ยแหละกดซื้อไอเทมไปได้เลยนะครับนี่ปึ๋งโดยค้อนของลุงแจ็คเนี่ยก็จะชื่อลงท้ายว่า Hammer นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งเราเนี่ยต้องใช้ Shiny Crystal ในการซื้อ1ชิ้นนะครับและไอ้เจ้า Shiny Crystal เนี่ยเราสามารถหาได้ด้วยการฟาร์มมอนตามแผนที่เนี่ยแหละท่านผู้ชมแต่ว่าอาจจะ drop ยากหน่อยนะครับเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องการเก็บเวลกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับใครที่ทำ quest ลุงแจ็คเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็สุ่มตัวละครเลเวล100มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการไปหาแผนที่ในการฟาร์มและก็เก็บเวลนะครับซึ่งง่ายๆเลยท่านผู้ชมให้เราเนี่ยวิ่งมาที่กลางเมืองแรกเกิดเลยนะครับหรือคือตรงต้นไม้ใหญ่ที่เรา warp มาตอนสร้างตัวละครนั่นแหละนี่ตรงนี้ของแผนที่เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับหาเสาที่เป็นลำแสงแบบนี้นะฮะนี่ผมยืนอยู่ข้างๆพอดีเลยมันจะเขียนว่าจุด warp นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกดคลิกไปได้เลยปึ๋งโดยเจ้าจุด warp ตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือก2 choice ใหญ่ๆด้วยกันนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านหรือว่าแผนที่เมืองต่างๆนั่นเองนะครับนี่มีเต็มไปหมดเลยซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เปิดครบทุกเมืองนะครับเราก็ต้องเล่นทำ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะฮะมันจะค่อยๆทยอยเปิดมาให้เรานั่นแหละส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็น dungeon ต่างๆที่มันซ่อนอยู่ในแผนที่นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถ warp ได้จากตรงนี้เลยนะแต่ถ้าเราไม่ warp ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไป dungeon เหล่านี้ได้ด้วยการวิ่งผ่าน map ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและดันแรกที่เราจะไปเก็บเวลกันเนี่ยท่านผู้ชมก็คือเจ้ามอเลซ่านะครับนี่อันแรกของ field dungeon เลยท่านผู้ชมให้เราเนี่ยกดไปได้เลยนะครับปึ๋งเมื่อกดมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาโผล่ที่หน้า dungeon เลยนะฮะนี่เจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะมาดันนี้โดยไม่ warp นะเราต้องวิ่งผ่านแผนที่มาเรียกได้ว่าหลาย map เลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถ warp ได้ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยท่านผู้ชมโอ้ยง่ายจัดไปเข้า dungeon กันดีกว่านี่มีคนมาเพียบเลยด้วยข้างในน่าจะคนเยอะนะครับนี่จัดไปครับผมพอเข้ามาแล้วเนี่ยสภาพภายในนะครับก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่อย่าซูมให้ดูซะหน่อยนะครับโอ้โหกว้างใหญ่อลังการงานสร้างมากๆท่านผู้ชมแล้วคนเยอะด้วยซึ่งด้านในเนี่ยพอเข้าไปแล้วก็จะมีฝูง monster เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกจุดที่จะฟาร์มเวลได้เลยนะ ถ้าตรงนั้นมันว่างนะครับทีนี้ก่อนที่เราไปเก็บเวลกันเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอแนะนำอะไรนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่น่าจะงงกันเยอะนั่นแหละก็คือเรื่องของการ control เกมต่างๆนะครับรวมไปถึงระบบเมนูต่างๆด้วยว่าเราเนี่ยจะกดเปิดเมนูไหนยังไงนะครับการ control การบังคับตัวเกมเนี่ยมีวิธีการง่ายๆบ้างหรือเปล่านะครับโดยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาที่เมาส์นั่นเองนะผู้ชมนี่การคลิกขวาเนี่ยก็คือการหมุนจอแบบนี้นะครับอยากหมุนแนวไหนก็คลิกขวาค้างได้เลยส่วนการคลิกซ้ายเนี่ยก็คือการเดินของตัวละครนั่นเองนะครับนี่แบบนี้ซึ่งเกมนี้เนี่ยการเคลื่อนที่ของตัวละครเราไม่สามารถกดที่คีย์บอร์ดได้นะก็คือปุ่ม WASD เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับแต่เราเนี่ยจำเป็นต้องใช้เมาส์ในการคลิกซ้ายเพื่อเดินตัวละครเท่านั้นนะผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยอันต่อมานะครับสำหรับใครที่อยากจะบังคับตัวละครให้เดินแค่ทีละตัวเนี่ยเราก็สามารถทำได้ด้วยนะครับด้วยการกดมาที่เมนูที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ตรงนี้ด้านล่างที่ผมเอาเมาส์วงไว้เลยท่านผู้ชมให้เราจิ้มเจ้าตุ่มเขียวๆด้านบนนะครับให้มันเป็นตุ่มเดียวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกได้เลยว่าอยากจะบังคับตัวละครไหนนะครับเลือกที่ด้านล่างได้เลยท่านผู้ชมจิ้มไปแบบนี้นะฮะแล้วก็กดเดินเหมือนเดิมนี่เดินทีละตัวแบบนี้เลยท่านผู้ชมโอ้โหง่ายจัดอยากจะเปลี่ยนตัวไหนก็คลิกตัวนั้นแล้วกดเดินได้เลยนะครับหรืออยากจะเดินแบบทีเดียวทั้งทีมเนี่ยก็ให้มาคลิกที่ด้านบนนะครับนี่ให้มันเป็นรวมหลายๆปุ่มแบบนี้แล้วก็กดเดินไปได้เลยครับผมและนอกจากนี้นะครับในส่วนของเมนูรายละเอียดต่างๆนะครับมันก็จะมีคีย์ลัดของมันด้วยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ยังจำไม่หมดเหมือนกันนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ามีเยอะจัดท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่ตามเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยก็น่าจะจำกันไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับที่เราจะสามารถเปิดเมนูต่างๆได้เนี่ยก็คือที่ด้านบนจอเลยท่านผู้ชมนี่ด้านบนแบบนี้นะครับซึ่งเมนูทั้งหมดที่จำเป็นต้องใช้ในเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นเวลาเราจะเปิดแผนที่นะครับก็กดไปที่รูปโลกแล้วก็กดไปที่คำว่าแผนที่ปัจจุบันนะครับนี่แบบนี้ปึ๋งมันก็จะโชว์แผนที่ที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถคลิกเดินในแผนที่นี้ได้เลยด้วยท่านผู้ชมนี่คลิกตรงไหนตัวละครของเรามันก็จะเดินไปเองแบบอัตโนมัติเลยนะครับหรือจะเป็นช่องเก็บของเนี่ยก็อยู่ที่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับนี่เขาก็แบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะว่าเป็นกระเป๋าเก็บของในเกมหรือว่าของที่เป็น item shop ที่ซื้อมานะครับรวมไปถึงเรื่องจดหมายนะครับการ PVP ข้อมูลเกมต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนทั้งหมดเลยท่านผู้ชมก็ลองเล่นดูได้เลยนะฮะนี่แบบนี้มี choice มาให้เราเลือกเต็มเลยเอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้ผมว่าเราไปหาที่ว่างๆในการเก็บเลเวลใน dungeon นี้กันดีกว่านะครับ Let's go โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเจอที่ว่างๆที่พอจะเก็บเลเวลได้แล้วนะครับนี่เราก็กด spacebar นะครับเพื่อทำการ auto ตัวละครให้ตีอัตโนมัติไปได้เลยท่านผู้ชมโดยในขั้นแรกเนี่ยบอกไว้ก่อนนะฮะว่าลุงแจ็คของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสร้างป้อมได้นะครับเพราะว่าเลเวลเนี่ยยังเป็นเลเวล1อยู่เลยซึ่งเราเนี่ยต้องเก็บเลเวลให้ลุงแจ็คก่อนนะครับหรือก็คือเจ้า level skill นั่นเองนะฮะนี่ skill ในการตั้งป้อมท่านผู้ชมอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงโดยเวลา level skill up เนี่ยท่านผู้ชมเราจะได้ point ในการอัพ skill ต่างๆมาด้วยนะครับซึ่งก็คือพวกป้อมต่างๆแบบนี้เลยนะครับนี่ป้อม heal ป้องกันนะครับป้อมโจมตีมีหมดเลยท่านผู้ชมแต่เราเนี่ยต้องเก็บ level skill พวกนี้ด้วยนะฮะซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเลเวลก่อนแล้วเดี๋ยวลุงแจ็คตั้งป้อมได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาโชว์อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บ level skill ลุงแจ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอ้โหสร้างป้อมได้โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมบอกเลยว่างานนี้เนี่ยการฟาร์มมอนฟาร์มของเก็บเลเวลเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อมยิงนะครับป้อมโจมตีต่างๆรวมไปถึงป้อมในการฮิวเลือดหรือว่า buff ป้องกันให้กับทุกคนในทีมเนี่ยลุงแจ็คแกก็มีด้วยเหมือนกันนะครับและสำหรับใครที่อยากจะได้ลุงแจ็คมาเล่นแบบนี้บ้างเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยทำคลิปสอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับและลิงก์ของคลิปนั้นเนี่ยผมก็แปะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพบรรยากาศการเปิดเซิร์ฟเวอร์วันแรกของเกม Granado Espada หรือว่า GE Online นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าตามแผนที่นะครับหรือแม้แต่ใน dungeon เนี่ยเรียกได้ว่าวิ่งไปไหนก็จะเจอคนเต็มไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเกมเขาก็ยังมีของฟรีแจกให้กับผู้เล่นใหม่อย่างเราอีกเพียบเลยด้วยนะฮะซึ่งผมจะย้ำอีกทีนึงนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมแปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม